สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะก็พามาเบิ่งน้องวาสนานะคะ น้องวาสนาก็เริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะคะ อัปเดตเนาะ อัปเดตน้องวาสนา เครื่องตัดหญ้ามีชีวิตของเรานะคะ เอ่อ นางก็มาตัดหญ้าอยู่ป่าบักสีดาให้ล่ะค่ะนี่ เพิ่นอ้วนขึ้นแล้วเด้อค่ะ มีสีมีสันขึ้นหลายเติบแล้วนะคะ น้องวาสนาเนาะ ประจำฟาร์มดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้อง เครื่องตัดหญ้ามีชีวิตของเรานะคะ พี่น้อง นางก็อ้วนขึ้นเติบแล้วนะคะ อ่า เริ่ม เริ่มมีสันหลัง มีเนื้อสันหลังเนาะ ตั้งแต่กี้มีแต่กระดูก <coughs> เล็มหญ้ามามับมามับอยู่พี่น้อง ป่าบักสีดาปีนี้คือสิบ่ได้ตัดหญ้าแล้วเบิ่งทรงเนาะ น้องวาสนาเป็นคน อ่า เบิ่งให้เลยนะคะ ปล่อยเพิ่นฮู้ฮู้พี่น้อง ปล่อยในป่าบักสีดาเลย เพิ่นก็สิกินหญ้างับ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 จั่งซี้ล่ะ ยามมื้อแลงจั่งเอาเข้าคอกเทื่อเดียว ปล่อยไว้เลยค่ะ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็ปล่อยเพิ่นไว้ใน เอ่อ อยู่ป่าข้าวเนาะ ป่าลูกข้าวเพิ่นก็กิน กินแล้วเพิ่นก็ขึ้นมานอนยามมันอิ่มแล้วเนาะ แล้วเพิ่นก็ขึ้นมาป่าบักสีดา หม้องใดที่เราเคยพาเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ไป แต่มื้อนี้เพิ่นเป็นจั่งใดบุ อั่น เห็น สงสัยสิเห็นงัวคนอื่นเนาะ เพิ่นสิคิดฮอดหมู่เพราะเพิ่นอยู่คนเดียว เพิ่นสิเหงาบ่จักเพิ่นย่างไปนำเพิ่นเลย ย่างเข้าไปในบ้านหนองบัวน่ะค่ะ มีพี่น้องมาบอกว่า โอ๊ย งัวเจ้าไปอยู่บ้าน ออกไปออกคอกว่าซั้นว่า ฟ้าวแล่นไปเอามานะคะ เพิ่นก็สิคิดฮอดหมู่เนาะ เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่มีหมู่ นี่คือน้องวาสนาของเรา มาฮอดก็กินหญ้างอบๆแล้วล่ะ บ่ บ่อิหยัง ตัวน้อยน้อยเนาะพี่น้อง ปล่อยไว้ในป่าบักสีดานี่ล่ะเพิ่นก็กินของเพิ่นไป ตอนนี้ก็ดีขึ้น เป็น เป็นมีสีสันขึ้น อ้วนขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เอาชีวิตน้าน้องวาสนามาฝากเนาะ มื้อนี้ก็เลย เนี่ย เครื่องตัดหญ้ามีชีวิตจริง ๆ นะคะ